สวัสดีครับผมวรพลเจนเกตวินิตนะครับผมวันนี้เราจะมาติดตามผลจากที่ผมนะครับได้ใช้ เอฟ โฟร์ ครั้งที่ที่แล้วตอนนี้เองเนี่ยผมตั้งแต่ได้กิน เอฟ โฟร์ ไปประมาณสัก วันนี้เป็นวันที่สิบสองครับแล้วน้ำหนักผมเองเนี่ยตอนที่ชั่งก่อนที่กิน เอฟ โฟร์ เนี่ยเจ็ดสิบแปดกิโลปัจจุบันนี้ลองไปชั่งดูอีกครั้งครับเหลืออยู่แค่เจ็ดสิบสามโดยที่ผมไม่เคยอดอาหารเลยยังเป็นคนที่ กินปกติอยู่ไม่ได้งดแม้แต่มื้อเดียวแต่ เอฟ โฟร์ เนี่ยเขาจะไปบล็อกครับบล็อกไขมันที่เรากินเข้าไปเนี่ยบล็อกอาหารเนี่ยไม่ให้แปลงเป็นไขมันแต่ว่าให้พลังงานมันทำให้เราเนี่ยลดสัดส่วนได้ทุกที่เลย ตรงนี้เองเนี่ยเป็นจุดเด่นๆของ ผลิตภัณฑ์ของที่ เอฟ โฟร์ เลยว่า ถึงเราไม่มีเวลาที่จะออกกำลังกายถึงเราจะเป็นคนที่กินปกติ มันก็ทำให้น้ำหนักลงโดยสัดส่วนซึ่งปกติแล้วเนี่ยคนที่มีน้ำหนักที่อ้วนอยู่แล้วนะครับเราต้องบอกว่าอ้วนนะครับว่าการที่จะไม่ให้น้ำหนักขึ้นเนี่ย มันก็ยากแล้วแต่อันนี้ครับกินได้ปกติน้ำหนักไม่ขึ้นแถมยังลงด้วย อยากจะรู้นะครับอยากจะลอง เอฟ โฟร์ เนี่ยประสิทธิภาพแค่ไหนนะครับมีการท้าพิสูจน์เลยครับด้านหลังครับมีการให้จดรอบเอวและน้ำหนักต่างๆอยู่ตรงนี้หมดถ้าท่านใดอยากจะรู้ว่าลดจริงหรือไม่จริงนะครับลองตัดสินใจครับสั่งซื้อ เอฟ โฟร์ กับเราสิครับแล้วคุณดูครับสิบห้าวันร่างกายคุณจะเปลี่ยนแปลง โดยที่คุณจะตะลึงกับมันครับ ติดต่อตามเธอด้านล่างนี้ได้นะครับผม เรายินดีให้คำปรึกษาครับ